ก๊กอานนะครับก็คือคนสนิทและเป็นถุงเงินของฮุนเซนเป็นเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลแห่งกัมพูชาเป็นเจ้าของคราวน์คาสิโนที่ปอยเปตซึ่งนอกเหนือจากการเป็นบ่อนพนันแล้วนะครับยังเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ทำไมผมถึงตั้งหัวข้อนี้ว่าความอัปยศของประเทศไทยในเมื่อก๊กอานเป็นคนกัมพูชาคำตอบก็คือก๊กอานนะครับใช้ประเทศไทยเป็นแหล่งฟอกเงินซื้อบ้านที่นี่ซื้อที่ดินที่นี่ซื้อรถที่นี่และทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่นี่คำถามจึงมีอยู่ว่ารัฐบาลชุดไหนนักการเมืองกลุ่มไหนข้าราชการกลุ่มไหนอำนวยความสะดวกให้ก๊กอาน and the gang มาฟอกเงินในประเทศไทยนอกเหนือจากนั้นนะครับหลังจากเกิดเรื่อง Uncle แกล้งหลานหลังจากสองตระกูลแตกหักกันก็มีปฏิบัติการล้างแค้นออกหมายจับไล่ล่าก๊กอานและครอบครัวรวมไปถึงลูก3คนลูก3คนที่มีนามสกุลว่าคล่องกิจกลคำถามจึงมีอยู่ว่าคนกัมพูชาทำไมนามสกุลเป็นคนไทยคำตอบก็คือทุกคนมีสัญชาติไทยสัญชาติไทยที่ไม่เส้นหนาจริงๆนะครับเป็น10 10 ปีกว่าจะได้ถ้าจะได้เพราะฉะนั้นคำถามที่ตามมาก็คือรัฐบาลชุดไหนนักการเมืองกลุ่มไหนข้าราชการกลุ่มไหนอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของก๊กอานนอกเหนือจากนั้นอีกนะครับภรรยาของก๊กอานก็ใช้ชีวิตไฮโซในประเทศไทย hang out กับกลุ่มไฮโซ hang out กับนักการเมืองบิ๊กบิ๊กเพราะฉะนั้นนะครับในขณะที่รัฐบาลเพิ่งประกาศว่าจะทำให้ประเทศไทยนั้นเป็น financial hub แต่ผมว่านะครับตั้งแต่ตู้ฮาวยันก๊กอานและทุกคนในระหว่างทางเราคือ hub ของแก๊งมิจฉาชีพนานาชาติเพราะฉะนั้นนะครับเรียกร้องไปยังรัฐบาลไม่ต้องรอให้ลูกสาวโดนแกล้งไม่ต้องรอให้มีการแตกหักระหว่างตระกูลออกหมายจับไล่ล่าทุกคนเลยครับที่เป็นมิจฉาชีพในประเทศไทยไม่ว่าต่างชาติหรือว่าคนไทยไม่ต้องรอครับขอบคุณครับ